สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่การไลฟ์สดนะคะ ของช่องนัทนิสสันค่ะ วันนี้เซลล์นัทนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมบูธนิสสันค่ะ วันนี้เรามีนิสสันจะมีรถรุ่นใหม่นะคะ เปิดตัววันนี้นะคะ ก็คือเป็น NISSAN SERENA ค่ะ เป็นรถ MPV ครอบครัวผู้บริหารนะคะ ใช้ได้ค่ะนะคะ เราจะมาที่ด้านหน้ารถกันเลยนะคะ รถด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า LED นะคะ ไฟสูงไฟต่ำเป็นโปรเจคเตอร์เลนตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็มีไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะไฟตัดหมอกก็เป็น LED ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ จะ4จุดนะคะ ด้านหลังก็มีอีก 2 จุดค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น เรดาร์เซ็นเซอร์นะคะ จะมาพร้อมกับระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าและระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะค่ะ นะคะ การดีไซน์ของเขาก็ดูค่อนข้างที่ดูหรูหราเอาการอยู่นะคะ กระจังหน้าใหญ่ ๆ อันนี้เหมือนรถราคาแพงๆ4ล้าน5ล้านเลยค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทางด้านไหนกันดีนะค่ะ แล้วก็ทางด้าน ค่ะ กระจกบานหน้านะคะ ก็ขนาดใหญ่นะคะ ทัศนวิสัยดีจะเห็นได้ว่าจะมีกล้อง ทางด้านหน้าด้วยค่ะ จะมากับระบบ Lane Departure Warning ค่ะ ระบบเตือนการออกนอกเลนนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาที่ด้านข้างต่อค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ ล้อแม็กนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย พร้อมกับ คันนี้นะคะ จะมีกล้องรอบคันนะคะ ให้ด้วยค่ะ เวลาถอยจอดค่ะ กล้อง 4 ตัวเอาไว้ดู แล้วก็ตัวนี้นะคะพลาดไม่ได้เลย ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ S Hybrid ค่ะ เป็นเครื่อง 2,000 Hybrid ค่ะ ประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีค่ะ แล้วก็ มาต่อที่ด้านในรถนะคะ การดีไซน์ด้านในรถนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น glossy black ค่ะ ดูหรูหรานะคะ มีตัวพับกระจกอัตโนมัตินะคะ กระจกลงออโต้นะคะ มาด้านนี้ค่ะ มีระบบ idling stop ให้ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดประตูสไลด์ค่ะ เราต้องการเปิดด้านขวาด้านเดียวหรือด้านซ้ายด้านเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะคือปุ่มปิดนะคะรถคันนี้เราสามารถที่จะใช้การคลิกเซ็นเซอร์ได้ค่ะอันนี้เราจะเป็นระบบปิดนะคะเพื่อแบบว่าเดี๋ยวใครมาเตะแล้วเดี๋ยวประตูรถเราเปิดอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้นะคะมาพร้อมกับระบบไฟหน้าออโต้ค่ะนะคะตอนนี้ก็มี ครบหมดค่ะ นะคะด้านนี้จะเป็น Cruise Control นะคะ แล้วก็ Cruise Control จะเป็น Cruise Control ธรรมดาค่ะไม่ใช่แบบแปรผันนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถจะเชื่อมต่อกับ มือถือได้นะคะสั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของด้วยค่ะตรงนี้เล็กๆนะคะ ค่ะแล้วก็มาที่ตรง ทางด้าน นี้นะคะหน้าจอแสดงผลนะคะแต่ว่านัทจะเปิดอะไรไม่ได้แหละแต่ว่าหน้าจอแสดงผลก็ใหญ่ เขาไม่น่าจะต่อไฟไว้นะ <laughs> จะไม่มีกุญแจค่ะ มาที่ตรงนี้กันดีกว่าค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะคะหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ เกือบ12นิ้วเลยค่ะแล้วสามารถที่จะปรับได้นะคะเผื่อว่าแสงมันแยงตาเราหรืออะไรเงี้ยนะคะเป็นเงาแดดแล้วก็ปรับได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจอแสดงผลของกล้องรอบคันด้วยอะไรด้วยนะคะอันนี้คาเมล่าค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นชุดแอร์อัตโนมัตินะคะแยกกันนะคะระหว่างแอร์ตอนหน้าแล้วก็แอร์ตอนหลังนะคะตอนนี้จะเป็นชุดเกียร์ค่ะอยู่ที่ตรงคอนโซลหน้าเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ชุดเกียร์ก็จะอยู่ตรงที่คอนโซลหน้าแบบนี้นะว่ามันดีนะคะมันแบบไม่เกะกะเพราะว่าถ้าเกียร์อยู่ตรงนี้ ไม่งั้นนะรถคันนี้มันก็เหมือนกับมีอะไรอยู่ตรงกลางตรงนี้คือแบบ เรา move ไปไหนตรงไหนได้ คุณลูกค้าเคยไหมคะแบบจอดชิดๆอย่างเงี้ยแล้วแบบนัทต้องไปลงฝั่งนู้นอะไรเงี้ยนัทสามารถเดินไปลงได้หรือว่าเดินไปเอาของข้างหลังได้ง่ายมากตรงนี้แล้วก็เบาะ ก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะคะตรงนี้ก็มีโอ้โห ม่านบังแดดใหญ่มากอันนี้คนตัวเล็กๆแบบนัทนี่ก็น่าจะเพียงพอนะคะเนี่ย นะคะมีกระจกแต่งหน้าให้ค่ะ นะคะ ทั้งสองฝั่งมีกระจกหมดเลย เท่ค่ะ แต่ไฟนี่ถ้าเป็นสีขาวก็จะดีเนาะ ค่ะ แล้วก็ที่ด้านหลังนะคะก็เดี๋ยวนัทขออนุญาตนี่นัทสามารถเดินมาได้เลยค่ะโดยที่ไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะชอบมากเพราะว่ามันสามารถที่จะ ปรับเดินหน้าสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็ปรับแยกกันได้ ค่ะ มา ด้านนี้นะคะจะเป็นแอร์หลังค่ะอันนี้จะดีมากเลยนะคะตรงที่ว่ามันจะแบบเราเหมือนด้านหน้าเลยอ่ะคุณลูกค้ามันสามารถปรับ ความแรงเป็นแอร์2โซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างหลังก็ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าปรับความเย็นอะไรได้แบบ อิสระว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะตั้ง auto ก็ได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ค่ะเนาะช่องแอร์อยู่ด้านข้างนะคะตรงนี้ นะคะ มีทุกตำแหน่งเลยค่ะคุณลูกค้ามีตำแหน่งนี้ตำแหน่งหลังเนาะ เดี๋ยวนะคะที่รอนะก่อนแล้วก็อันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่วางของเราอยากจะพิมพ์ แท็บเล็ตมือถือโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยทำงานได้แล้วก็อันก็จะเป็น แบบปรับเปลี่ยนมาวาง มีมาให้อยู่แล้วค่ะเป็นแผ่นซิลิโคนกันลื่นค่ะ ใช่ อย่างนั้นเนาะ แล้วก็มี แต่ว่าความพิเศษของ Serena คือเบาะเขา มันสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้ใช่ไหมคุณลูกค้าแล้วมันก็ ปรับเอนได้เยอะมาก อ๋อติดกระเป๋าค่ะคุณลูกค้างั้นเดี๋ยวเราดูสไลด์มันสามารถสไลด์เข้าหากันได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สไลด์ออกไปได้ค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่ง ที่แบบน่าจะถูกใจพ่อพ่อแม่แม่นะคะสมมติว่าเราเป็นแบบคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วเราวางคาร์ซีทลูกไว้ในตำแหน่งเนี้ยค่ะ เราสามารถนั่งอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยคุณลูกค้านัดเดี๋ยวนัดปรับให้ดูนะ นะปรับให้ดูนะคะ เราสามารถที่จะ ปรับสมมติว่าอันนี้เป็นคาร์ซีทลูกใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะปรับอันนี้เขาเห็นไหมคะว่าเรา ลูกกับเราอ่ะมันอยู่ใกล้ชิดกันได้เลยค่ะ เราสามารถคนเป็นแม่สามารถหันมาป้อนนมลูกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันจะเบาะมันอยู่ข้างหลังคนขับแบบนี้เลยค่ะ เหมาะกับทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะจะให้ดูว่า ไม่ใช่รถพ่อรถแม่รับส่งลูกอย่างเดียวสมมุติว่าเรามีคนเฒ่าคนแก่อยู่ที่บ้านนะคะ ท่านก็สามารถขึ้นรถคันนี้สะดวกมาก สไลด์บอกก่อน เดี๋ยวนะจำลองให้ดูนะคะนั้นจะให้ดูว่าแบบเนี่ยค่ะ มันก้าวขึ้นลงได้ง่ายมากแล้วสเต็ปมันก็ใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะมีที่จับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุก็คือสบายเลยค่ะ นะคะแล้วก็วิธีการปิดนะคะก็ จะ ให้มันสไลด์ไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเรามีกุญแจอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะคลิกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า รีบนิดนึง <laughs> ไปทางนี้ อันนี้จะเป็นจุด เด่นอย่างหนึ่งของรถ NISSAN SERENA เลยนะคะ เป็นรถที่แบบมีทัศนวิสัยที่ดีมาก รถบางคันอ่ะเสา A คือใหญ่มากเวลาขับก็จะบดบังค่ะ จะเห็นได้ว่าแบบนิสสันเขาเจาะตรงนี้เอาไว้เป็นกระจกอะค่ะเราเข้าไปนั่งข้างในอะเสา A จะไม่บังคนขับแน่นอนค่ะ แล้วก็กระจกค่ะจะเห็นได้ว่าบานมันใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนนั่งค่ะ เพราะฉะนั้นทัศนวิสัยเวลาเรานั่งไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็น รอบๆได้ค่ะนะคะ แม้ว่าจะเป็น แถวที่3เบาะหลัง ก็เห็นว่ากระจกบานใหญ่แล้วก็บางยี่ห้อค่ะ เวลาพับเบาะมาแล้วอะค่ะ เบาะตัวเบาะที่พับอะค่ะ มันจะปิดกระจกตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือ ไม่บดบังทัศนวิสัยแน่นอนค่ะนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ทางด้านท้ายรถค่ะ ท้ายรถนี้นะคะ เราสามารถที่จะพับเบาะนะคะ แล้วก็แขวนด้านข้างได้ค่ะ แล้วเราสามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ได้หลายใบเลย อย่างที่เห็นก็คือ4ใบแล้วนะคะ ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จุดเด่นของ NISSAN SERENA ก็คือคุณลูกค้าค่ะมันอาจจะติดเบาะติดเดินทางอยู่นะคะ อาจจะถอยไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็คือจุดเด่นของ NISSAN SERENA คือฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบ2ตอนค่ะ คนที่ใช้รถประเภทนี้อยู่นะคะ เวลาเปิดจะใช้พื้นที่ในการเปิดเยอะมากเลยค่ะ ถ้ามีรถจอดอยู่ข้างหลังเนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะเปิดแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็สามารถหยิบของได้เหมือนเดิมค่ะ โดยที่เราแบบไม่ต้องกลัวฝาท้ายเราไปกระแทกกับรถใครค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือของที่เราใส่อยู่อะค่ะ ไม่ไหลลงมาค่ะ เราก็หยิบ นะเดี๋ยวนะเปิด มัน เลยค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็เวลาปิดก็ปิดง่ายค่ะ คนตัวเล็กๆแบบนั้นก็คือปิดได้ง่ายค่ะ ด้านท้ายรถก็จะ มีโครเมียมคาดนะคะ แล้วก็แบรนด์เซเลน่าแบบนี้ค่ะ นะคะ เปิดใช่ไหมคะ อ๋อ ปุ่มนะคะก็จะเป็นปุ่มแบบ soft นิ่มๆแบบนี้ค่ะ เราแค่กดนิดนึง แล้วก็ เปิดมันขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องเป็นไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าโช้คเนี่ยมันก็ใช้งานนาน นะคะ แล้วก็มันเปิดง่ายๆเลย นะคะ แล้วปิดให้ค่ะ ส่วนไอ้ฝาท้ายอันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า เราก็เป็นระบบโช้คเหมือนกันโช้คขนาดใหญ่ค่ะ แต่ฝาท้ายเราไม่หนักมากค่ะ ไม่ต้องกลัวพังค่ะ นะคะ ปิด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  ค่ะ แล้วก็เราก็มีไฟเบรกนะคะ LED นะคะ สองด้าน ค่ะ มีไหมเนาะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ สปอยเลอร์หลัง นะคะ ตัวนี้ก็สวยมาจากโรงงานเลยค่ะ ไฟท้ายก็เป็น LED หมดค่ะ ชัดเจนค่ะ นะคะ ค่ะ แล้วก็ นัดบอกไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นราคา ค่ะนะคะรถ NISSAN SERENA คันนี้นะคะ ราคา ไหนคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Highway Star ค่ะ คือแต่ว่านิสสันนะเราเอามารุ่นเดียวนำเข้ามารุ่นเดียว Highway Star เดี๋ยวนัดไปพูดเรื่องราคาที่หน้ารถดีกว่าค่ะว่าตรงนี้ตรงไหนว่างๆก็ได้ค่ะ ไม่ว่างไม่สะดวก วันนี้เป็นสื่อมวลชนเยอะค่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่อ้น ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูคันบนเวทีกันค่ะ เราจะติดขึ้นทางด้านนี้ไปเนาะ ค่ะ ไม่อยากถืออะไรเลยค่ะ สำหรับราคารถรุ่นนี้นะคะ ก็ราคาดีมากค่ะ นิสสันนำเข้ามาเองนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,469,000 บาทค่ะ ซึ่งราคารถประเภทนี้นะคะ ถ้าถามกับว่าใน segment เดียวกันกับมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Step Wagon หรือว่าจะเป็น Spada อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าค่ะ ซึ่งตัวนี้ราคาก็ดีสุดๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเดินชมในงานได้ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากสอบถามอะไรนะคะ ก็โทรมาที่ได้ค่ะ สูตรเบอร์โทรนะนะคะ คือ 081-331-6997 ค่ะ ตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ คุณ อะไรคะนั้นไม่เข้าใจ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ลูกค้าทาง YouTube Live มีคำถามอยากถามอะไรเกี่ยวกับรถ NISSAN SERENA ถามมาได้นะคะ เดี๋ยวนะจะอธิบายให้ฟังใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถสีสวย ไฟสวยบรรยากาศสวยค่ะ Serena คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ไฮบริดค่ะ ประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็อัตราเร่งดีค่ะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4-15 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ นอกจากประหยัดแล้วราคาดีด้วยค่ะ ในตลาดเรียกได้ว่าเขาถูกที่สุดเลยค่ะ นะคะ กับคันข้างหน้าอยู่ค่ะ เดิมรถคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้จะเป็นเบาะผ้าชนิดพิเศษค่ะ ที่มันกันฝุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อันนี้ เราทดสอบมาใช่ไหมคะ เบาะอันนี้มันแบบไม่เก็บฝุ่นเลย แล้วมันก็จะไม่เลอะง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบาะสีที่นั่งนี้นะคะ จะเป็นเบาะที่เขาเรียกว่าเบาะ Zero Gravity Seat ค่ะ เป็น
ถ้าลูกค้าซื้อได้เบาะหนังหรือเบาะคันนี้อยู่แล้ว
อ๋อนักเข้าใจแล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่คือเดิมๆอะค่ะพี่อ้นมันจะมาเป็นเบาะผ้าแบบนี้ แต่ว่าคุณลูกค้าคนไหนที่แบบอยากสั่งเป็นเบาะหนังก็คือเพิ่มเงิน แล้วก็ทางโรงงานนะคะก็จะใส่เบาะหนังให้แล้วก็มาจากโรงงานเลยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยก็รอ confirm อีกทีนึงนะคะ เพราะว่านัทก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ รถประเภทนี้นิสสันหมายถึงว่ารถ MPV แบบนี้เรานิสสันไม่ได้ขายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเซลล์เองก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ตื่นเต้นที่จะขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีลูกค้าถามมาตลอดเลยว่าแบบเมื่อไหร่เราจะเอามาแล้วเมื่อไหร่เราจะเอามา วันนี้เราเอามาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะจะเลื่อนเบาะให้ดูนะคะ จ้ะ เบาะตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะสไลด์ เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะเนาะแล้วก็สามารถที่จะ ปรับให้มัน ห่างกันหรือว่าชิดกันได้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับเบาะเอนได้ คันนี้มีของไหมนะคันหลังคันนี้ไม่มีของนะแล้วปรับข้างหลังให้ดูค่ะ นะคะ เดี๋ยวนะเบาะลงให้ดูค่ะ มีใช่ไหมคะอ๋อคันนี้ก็โชว์ใส่กระเป๋าอยู่เนาะ ได้ค่ะ
แล้วทีนี้เอนจากตรงนี้ให้เห็น
ได้ค่ะ นะคะแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าอึ๊บ <laughs> คือฟังก์ชันการปรับการใช้งานนะคะมัน นะคะว่าเรา ค่ะ
ตำแหน่งนี้คือ
อันนี้คือเดินหน้าถอยหลังค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือพนักตรงนี้ค่ะพี่จ้ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือตัว
เพราะว่ามันมี3 อันลูกค้าจะได้เข้าใจว่า
จ้ะอันนี้คือตัวแบบว่าปรับ ซ้ายขวาชิดกัน
ไม่ปรับ อันล่างสุดคือเลื่อนเบาะเข้าหากัน
จ้ะ เลื่อนเบาะเข้าหากันใช่ค่ะ
อันหน้าสุดคือเลื่อนเบาะเข้าและออก
ใช่ค่ะเลื่อน
อันนี้คือเลื่อนพนักพิง
พิงค่ะพี่ แล้วก็มาตรงนี้ไหมคะ
จะมีตัวนี้ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ที่
อ๋
โหนเวลาขึ้นลงรถ
อใช่ค่ะเวลาเราขึ้นตรงนี้เราก็ใช้มือดึงขึ้นไปได้ค่ะแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วก็ค่ะ นะคะ นี่
ตัวนั้นนิ่ง
อาจจะโชว์นะ option ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนัดให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เรามีเป็น ISOFIX นะคะ2ตำแหน่งสำหรับ คุณลูกค้าที่มีลูกเล็กก็สามารถติดตั้งเบาะเด็กได้ค่ะ ค่ะ ข้างหน้าพูดอะไร อ๋อ ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ สนใจแล้วก็อยากที่จะสั่งซื้อนะคะก็ติดต่อนัดได้นะคะ หรือว่าจะสามารถที่จะสั่งวิดีโอนะคะสามารถที่จะ สั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน My Nissan ได้ค่ะแล้วก็ระบุนัดเป็นคนขายนะคะ เราจะจัดส่งรถให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ ไปเที่ยวอีก เดี๋ยวนัดย้ำราคาให้อีกหนึ่งครั้งนะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,469,000 บาทค่ะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆสำหรับรถ segment นี้ค่ะ นะคะเราไม่ต้องแบบไปซื้อรถ grey market อีกต่อไปค่ะ2 ล้านกว่าไม่ต้องค่ะ1.4 ล้านที่นิสสันได้เลยค่ะเข้าสู่นิสสัน ได้ทุกโชว์รูมค่ะดูแลรักษาง่ายค่ะ ค่ะล้อ อันนี้เป็นล้อขอบ 19565 R15 ค่ะนะคะ เรา
ว่าคันข้างหน้าเมื่อกี้คือคันที่แต่งพิเศษแล้วอันนี้คือ standard
ใช่ค่ะ คันด้านหน้าที่นายพาไปดูเมื่อกี้จะเป็นแบบ NISSAN SERENA ที่แต่งหล่อแล้วค่ะ
อันนี้คือ standard เราจะได้
อันนี้คือ standard ใช่ค่ะเราจะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นด้านข้างค่ะมือโครเมียมกระจกหน้าขนาดใหญ่นะคะเสา A ที่มีทัศนวิสัยที่ดีค่ะ ด้านข้างค่ะไม่บดบังคนขับด้วยค่ะนะคะแล้วก็ ที่นั่งตอน2ใหญ่มากเวลานั่งเห็นทัศนวิสัย เห็นชัดหมดเลยค่ะด้านนี้ด้วยค่ะนะคะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 14.6 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ด้านหลังกันต่อนะคะอันนี้คือดีมาก อันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบ2ตอนค่ะคุณผู้ชมตอนแรกคือเปิดแค่นี้ แล้วก็หยิบของนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบ ใช้พื้นที่ในการเปิดฝาท้ายเยอะๆนะคะ กับแบบนี้รถคันอื่นจะเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นไหมคะว่ามันใช้พื้นที่เยอะมากเลย นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะพี่อ้นเราจะเดี๋ยวนะจะเอาเบาะลงให้ดูค่ะ ตรงนี้ถ้าเราเอาเบาะขึ้นไปอ่ะมันจะแบบได้พื้นที่ที่เยอะมากเลยค่ะ วิธีการเอาเบาะลงก็ง่ายมากค่ะ อ๋อนึกออกแล้ว <laughs> อบรมมาแล้วลืมแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะจะขึ้นไปนั่งก่อนนะขึ้นไปนั่งทางนี้ได้ไหม <laughs> เอ้ยนายขึ้นจากท้ายรถก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ นัดว่ามันเป็น แถวที่3ที่ สบายไปไหม <laughs> ค่ะเนาะ ลงดีกว่ารถตู้นะคะ พี่อ้นเพราะว่า มันลงจากท้ายได้ <laughs> ค่ะให้คุณผู้ชมดูเนาะ
แล้วก็ที่แขวน
จ้ะแล้วก็
ดึงสีฟ้าก่อน
เดี๋ยวนะ
ดึงสีฟ้าก่อน
ใช่ พี่รู้ได้ไงเนี่ยด่านไม่ไปอบรมกับนั้นนะเนี่ย แล้วก็เก็บอันนี้ค่ะ ฟึบ โอเค ได้แล้ว <laughs> ร้อนมากไม่รู้ว่าตื่นเต้นคนดู เดี๋ยวนัทปิดให้ดูค่ะอันนี้นัทขาสั้นนะนัทก็ปิดได้ง่ายอยู่ <laughs> ไม่หนักมากค่ะ ค่ะ ไปคันดำไหม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสีหนึ่งค่ะเรามีจำหน่ายแค่2สีนะคะคือสีขาวแล้วก็สีดำ สีเพิ่มนะคะ คันสีดำก็ไม่มีค่าสีเพิ่มเช่นกันค่ะ อันนี้นะจะพามาดูอีกคันหนึ่งเซเลน่าคันดีคันเดิม แต่ว่าอันนี้นะจะโชว์ การเก็บสัมภาระค่ะว่ามันสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้4ใบเลย เราจะไปตีกอล์ฟกับเพื่อนนี่คือสบายมากๆ
สี่ใบในขณะที่นั่งได้6-7คนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เราใส่ถุงกอล์ฟ4ใบแต่ว่าเราก็ยังนั่งได้3แถว3แถว6คน7คนสบายค่ะ6คนดีกว่านี่ค่ะ แบบนี้
ครับ
อ๋อมีเมื่อกี้ลืมดึง
ไม่อันนี้ก็พูด
<laughs> ได้ ค่ะ
เวลาเห็นอะไรมีได้
เดี๋ยวนะต้องปิดเนาะ แล้วปิดแล้วคนดูจะได้ยินเสียงนัดไหมนะ ได้ค่ะเดี๋ยวนัดปิดประตูให้ดู แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีของเล่นใหม่ ม่าน เกิดว่ากระจกบานใหญ่ยักษ์ ไม่ต้องกลัวหน้าเป็นฝ้าค่ะ นี่ทาดา รีวิวเองอยากได้เองแล้วค่ะ
นี่
ได้ค่ะ
ข้างหน้าหรือข้างใน
คุณลูกค้าที่ติดตามนะอยู่ช่องนัทนิสสันทาง YouTube อยากถามอะไรไหมคะ ส่งคำถามมาที่ช่องแชทได้นะ อันนี้เราก็จะดูสีดำด้านหน้าจะเป็นยังไงเนาะคะ
ยืนข้างบน
ก็ดู หรูหราอลังการหล่อเหลาอยู่นะ <laughs> ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามนัดอยู่ในช่องนัทนิสสันนะคะก็ นัดได้รีวิวให้ดูแล้วนะคะสำหรับเซเลน่าวันนี้นะคะในงาน MOTOR EXPO ค่ะซึ่งวันนี้วันแรกเลยค่ะในรอบของสื่อมวลชนแล้วก็ รอบ VIP ค่ะเราก็เปิดตัววันนี้วันแรกเช่นกันค่ะ28นะคะเปิดตัวเซเลน่าย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 1,469,000 บาทค่ะนะคะสนใจติดต่อนัดได้เลยค่ะนัดบอกเบอร์อีกทีนึงค่ะ081ค่ะ331 6997ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากเรียนเชิญทุกคนนะคะมาดูรถกับนัดนัดมีรถให้ลองขับด้วยนะคะ ทักนัดมาทาง inbox ก็ได้ค่ะหรือว่า ทางไลน์นัทนิสสันก็ได้ค่ะแล้วก็นัดมาเข้างานวันเว้นวันค่ะคุณลูกค้า อย่ามาวันอื่นนะคะมาวันที่นัดมา <laughs> นัดจะมาทุกวันเลขคู่ค่ะ เลขคู่เลขคู่เลขคู่ 30 2 4 6 8 10 มาจะมาเลขคู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะก็มาอีกวันนึงค่ะ เพราะว่านัดลูกค้ามา ถ้าคุณลูกค้าคนไหนอยากมา แล้วไม่มีบัตรไม่ต้องมาซื้อรถก็ได้ค่ะเดี๋ยวนัทให้บัตรเข้าชมงานแต่ถ้าเกิดมาซื้อรถกันนัทก็จะกราบขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นัทร้อนค่ะ ร้อนทั้งยอดร้อนทั้งเงิน ได้ค่ะ งั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ติดตามชมคลิปหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวนัทจะมา รีวิวรถรุ่นอื่นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ